ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอยากเล่าที่ไม่ได้มาเล่าให้ฟังนานแล้วค่ะ ดูจากความยาวของผมดิฉันได้นะคะ ถ้าไปดู อี พี เก่าคือแค่นี้ตอนนี้เท่านี้แล้ว เอาสิพี่ก็พูดสิเออ
เอาเอาเอาแล้วเหรอ กลับเข้าสู่อยากเล่าครับ ตอนนี้เป็น อี พี ที่สามของอยากเล่า
แต่คือจริงๆเราจะเล่าถึง อี พี ที่ห้า หก เจ็ด และแปด รวดเดียวจบ เพราะคิดว่าคนที่เราฟังน่าจะโมโหแล้วหมึดหมัดแล้ว
<laughs>
มันนานมากแล้ว
เรื่องอะไรวะ
ปาจิงโกะ
กลับเข้ามาที่ Pachinko ครับ เป็นซีรีส์ที่เราอยากจะเล่าต่อ ความเดิมตอนที่แล้วเป็นไงก่อน
ก็นั่นน่ะสิ
ความเดิมตอนที่แล้วก็คือซุนจาท้อง
ก็นั่นน่ะสิ
ท้องไม่มีพ่อ มีไหม
มี มีพ่อ
พ่อหมอมีมีมี
มีพ่อแต่พ่อเขาไม่รับผิดชอบเพราะว่ามัน
อื
โอ้โห
ม
พอพูดเรื่องนี้ปุ๊บ
เป็นชาล้างในโขดหิน
ตาขึ้นเลย
อืม
เนี่ยแหละ ผู้ชายมันก็มักง่าย ได้แล้วก็ทิ้งไม่มีความรับผิดชอบ
เอาครับ กลับเข้าสู่
จริง
ใน อี พี ที่สี่ที่ห้าเนี้ย ความสำคัญของการเดินทาง
ค่ะ
ของซุนจาเนี่ย
พี่โอ๊ตจริงจังอย่าตลกนะ ห้ามขำเลย ห้ามขำเลย ซีเรียส
คือ อี พี นี้ครับ จะเป็นการเดินทางของซุนจาไปสู่ประเทศ
ญี่ปุ่น พี่โอ๊ตอย่าขำ
อ่ะ โอเค คือ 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 อี พี นี้น้องมีนเขาจะเซนซิทีฟนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีฉากที่ทำให้รู้ว่าอัตลักษณ์ของเกาหลีเนี่ย
คนเป็นแม่เป็นลูกกัน มันจะต้องแยกออกจากกันเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
อืม อืม ตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย
ใช่
ตอนนี้อ่ะ
หอยเท่าฝาตีนแล้วค่ะ อย่าทำอย่างนี้ดิ
อ่ะ โอเคโอเคต่อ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 
หนังมันเป็นหนังเศร้า
ความสำคัญของ อี พี นี้ครับ นั่นก็คือเป็นฉากที่คุณแม่เขาเนี่ย ต้องการที่อยากให้ลูกไม่ลืมบ้านเกิด ซึ่งตัวแทนสิ่งนั้นนั่นก็คือ
ข้าวเกาหลี
อ่า
เพราะชาวเกาหลีเนี่ยเขามีอัตลักษณ์โดดเด่นของเขาเลยอะถ้าเราไปเกาหลีอะตอนเนี้ยก็คือ
อือฮึ
อุ๊ยอยากกินข้าวเกาหลีจังเลย ข้าวมันแบบเรียงตัวเป็นเม็ดอ้วนสวย ตุ้ยนุ้ยเวลาหุงมาแล้วมันจะแบบฟูๆแบบเต็มถ้วยเต็มชามแล้วกินแล้วมันจะรู้สึกแบบอร่อยมากขนาดเราเรากินเรายังชอบเลย
ในเหตุการณ์น่ะ ณ ตอนนั้นเองอ่ะ ทำไม ทำไมมันถึง มันถึงมีความสำคัญขนาดนั้นน่ะ
คือจริงๆแล้วว่าข้าวอ่ะมันคือสัญลักษณ์ของอย่างประเทศไทยก็ข้าวหอมมะลิเนาะอย่างเขาก็เป็นข้าวเกาหลี
อ่า อืม
เขาก็มีความเป็นอัตลักษณ์ของเขามันมัน
อืม
มันสะท้อนถึงเชื้อชาติวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของเขาซึ่งข้าวเนี้ยในยุคนั้นน่ะชาวเกาหลีอ่ะจะต้องส่งมอบให้เป็นเขาเรียกอะไรกงสีกองกลางเพราะว่าญี่ปุ่นเป็นคนปกครองอยู่
อ
ทีเนี้ย
ืม
เจตนาของญี่ปุ่นเลยอ่ะคือเขาต้องการลบอัตลักษณ์ของชาวเกาหลีหรือลดทอนอำนาจของความใช้คำพูดนี้ก็ได้ว่าลดทอนอำนาจความเป็นมนุษย์ของคนเกาหลีลงเพื่อให้รู้ว่าแบบ
อืม
มึงต้องอยู่แบบอดอยากอะ เออ แล้วมึงต้องยอมกูนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เออ ในยุคนั้น
ซึ่งซึ่งการจำกัดแค่ข้าวที่เราปลูกเองก็ไม่สามารถกินได้
ใช่ คือเราไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆปุ๊บจะไปกินเองได้ไม่ได้ค่ะ รอค่ะ
อืม
คือเขาก็จะแบ่งมาให้ ซื้อก็ซื้อไม่ได้
อืม
ต้องแอบไปซื้อ
อื
แม่ก็เออเห็นลูกจะแต่งงานแล้วก็แบบ
ม
ไม่มีของขวัญใดจะมอบให้ลูกอะไรเงี้ย
อืม
แม่ก็เลยแอบไปซื้อข้าวจากชาวเกาหลี ที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของชาวเกาหลี กลับมาให้ลูกสาวของชาวเกาหลีที่กำลังจะแต่งงานกับหนุ่มเกาหลีและย้ายไปอยู่ประเทศญี่ปุ่น
อืม อืม ซึ่งในซีนนี้มันก็คือ เป็นคุณแม่ซุนจาเนี่ยเดินเข้าไปซื้อที่เขาเรียกว่าไงนะ
ใน ในในในร้านข้าวนั่นแหละ
ในร้านข้าวนะ
อีตรงพื้นที่ที่พระเอกยืนหล่อๆนั่นแหละ
อื มซึ่งพ่อค้าเนี่ยก็คือ ไม่สามารถขายให้ได้ แต่จุดเปลี่ยนของณตอนนี้ครับนั่นก็คือว่าพ่อค้าได้รู้ว่า
เขาไปบอกว่าสุนจากำลังจะแต่งงานช่วยหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออฉันอยากให้ลูกฉัน
อืม อืม แต่พ่อค้าตอนแรกเขาก็ไม่ยอมนะเขาให้เป็นเป็นเป็นข้าวบาเล่แทน
ใช่ ให้เป็นข้าวอย่างอื่นแทนเออข้าวนะคือมันก็เป็นเป็นบทสนทนาบทสนทนาแหละแต่เราจะเห็นความแบบความชาวเกาหลีเกาหลีของสาวเกาหลีที่แบบว่า
อืม
please เธอได้โปรดเถอะฉันนะเธออะไรอย่างเงี้ยขอความเห็นอกเห็นใจแล้วก็แบบ
อืม อืม
แต่ก็สุดท้ายก็ได้ข้าวมาแล้วก็เอาข้าวมาหุง แต่คือทีเนี้ยในส่วนของงานแต่งของซุนจาเนี่ยก็เหมือนเหมือนบ้านเราที่แบบแต่งแต่งงานแล้วก็จะต้องมีเลี้ยงข้าวมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออเออในงานแต่งของเขาก็จะเป็นแบบให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ได้นั่งกินข้าวร่วมกัน
อืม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 
แล้วแม่เนี่ยก็ไปเอาข้าวที่ตัวเองเนี่ยไปแอบซื้อมาเนี่ย
ตั้งใจหุงซะ
หุงอย่างดี น้ำหนึ่งข้อ ปะ
เออทำไมต้องข้อเดียววะ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วทุกที่มันเป็นอะไร
ต่ออ่ะต่อ
อ่ะนั่นแหละน้ำอย่างดีซาวข้าวสวยทุกอย่างตั้งใจหุงพิถีพิถันสุดๆเพื่อให้ลูกได้กิน
อืม
มื้อพิเศษอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วจังหวะที่แม่เอามาให้คือจริงคือจริงๆอะฉากเนี้ยมันเป็นฉากที่อึดอัดมากนะถ้าใครได้ดูอะมันเป็นฉากที่ไม่มีแม้กระทั่งความสุขเลยอะแม้กระทั่งเป็นฉากแต่งงานไม่มีอะไรที่เป็นความสุขเลยอะซุนจาก็อึดอัดตัวแม่ก็อึดอัดตัว ตัวเจ้าบ่าวก็
แต่
กระอักกระอ่วมอ่ะอืม
แต่มีนก็อึดอัดนะตอนนี้ สอง อี พี ผ่านไปเราอึดอัดมากนะตอนนี้
ทำไมอ่ะพี่โอ๊ตบูลลี่เรื่องรูปร่างนะ
ไม่ได้ไม่
จริงๆสามห้า
ร้อยแล้วนะ
นั่นแหละค่ะก็กลายเป็นแบบว่าความรู้สึกความรู้สึกอึดคือคือคือฉากตรงเนี้ยมันเป็นฉากที่ ถ้าถ้ามันไม่ใช่หนัง หรือซีรีส์แนวเนี้ย มันก็คงเป็นความรู้สึกที่สนุก อบอุ่นหวาน เหมือนเราได้เห็นพระเอกนางเอกที่แบบแต่งงานกันแล้วมีความสุขกิ๊ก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 ป้อนข้าวป้อนอะไรให้กันกินอะไรเงี้ย
อืม
แต่คือณตอนนี้คือไม่เลย คือมันเป็นอารมณ์ของนักแสดงล้วนๆต้องต้องบอกว่า กล้องที่ถ่ายทำก็เป็นกล้องที่ไม่ได้ตัดสลับ ใช้เป็นการ move เอาอะ
รู้ได้ไง แล้ว
อ้าวก็ก็กล้องมันแพน พี่โอ๊ตดูสิกล้องแผ่น กล้องจับอย่างนี้ แผ่นหน้านางจับหน้านางเอก จับหน้าแม่ จับหน้าพระเอกเสร็จปุ๊บ แล้วกล้องแผ่นออก จริงแล้วคือแบบมันเก็บรายละเอียดทุกอย่างคือ คือนักแสดงต้องเล่นแล้วทีเดียวอะคือคือกูต้อง ต้องเก็บอารมณ์มาเพื่อที่จะแบบมาเล่นฉากนี้จริงๆอะมันอื้อหือ คือมันตั้งแต่หุงข้าวแล้วอะ
และนี่ก็คือความสำคัญใน อี พี เนี่ยนะครับ นั่นก็คือการจากลาบ้านเกิด โดยที่มีอาหารมื้อสุดท้ายนั่นก็คือข้าวเกาหลี ซึ่ง ซุนจาเนี่ยก็ได้ทานแล้วก็ได้เดินทางมาที่ญี่ปุ่น และเมื่อเขาเดินทางมาที่ญี่ปุ่นก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นอีก
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่เรื่องง่าย
คือเขาไปทุกเขาไปที่ไหนที่ไหนเนี่ยมันมาเหตุการณ์มันมัน มันช่างดูวุ่นวายเหลือเกินครับ มันมัน
ไม่ใช่ จังหวะที่มองหน้าหนูเมื่อกี้เนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน
ที่จะ
ที่จะพูดได้เลย
แต่ก่อนที่นางเอก
ค่ะ
แต่ก่อนที่นางเอกจะเดินทาง
ค่ะ
เขาก็ เจอกับปัญหาที่มารบกวนหัวใจเขาอีกครั้งหนึ่ง
อย่าใช้คำว่าปัญหา
มันเป็นปัญหานะ เพราะว่า
ตัวปัญหา
เพราะว่า
ทั้งเรื่องมีเขาคนเดียวที่เป็นปัญหา
เพราะว่าเขาได้มาเจอกับพระเอกอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยใช้อิทธิพลมืดต่างๆ พานางเอก พาไปนัดไอ้นั่นน่ะ ไอ้อะไร ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ลูกน้องมันอะ ให้พานางเอกมาเจอหน่อยเซเนี่ย
ทำไมอ่ะ อืม
อยากจะมาย้ำอีกสักครั้ง อยากจะตอกเสาเข็มอีกสักดอกหนึ่ง
อื ม เธอไม่รู้หรอกว่าโรคที่มันโหดร้ายข้างนอกเนี่ยมันเป็นยังไง
โอ้โห
ยังไงเดี๋ยวเธอก็ต้องนึกถึงฉัน
ก็ให้รู้หน่อย
ต้องขอความช่วยเหลือจากฉัน
เอาเอาจริงนะ ถ้าตกนรกอยู่แล้วต้องนึกถึงเขาอะ ก็อย่างน้อยก็เคยตกมานรกมาแล้วอะ
แต่เขาเป็นคนดีนะ
อือหือ พี่โอ๊ต หยุดดิยังไง ดียังไง
แต่บทมันทำลาย
ดีมันต้องรับผิดชอบแล้ว
อืม
หนังเรื่องนี้จบง่ายเลย ซีรีส์ซีรีส์นี้จบง่ายเลย ห้านาทีจบ พระเอก มีอะไรกับนางเอก นางเอกท้อง พระเอกรับผิดชอบจบ ตึง แค่นั้น ก็ไปเผชิญชีวิตกันเองสิ คนเรา
ตัดกลับมาที่โซโลมอนครับดิวเขา
ค่ะค่ะ ที่เล่าค่ะ
เป็นยังไง
<laughs> กู ตัดสลับงงไปหมดละ คือ ขอกลับมาที่ยุคปัจจุบันนิดนึงนะคะ
อือฮึ
คุณจำกันได้ไหมที่ฉันเล่าให้ฟังว่าโซโลมอนเนี่ยเขามี mission mission หนึ่งที่เขาจะต้องไปทำให้ได้คือการซื้อที่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยไปปิดดีลให้ได้เนี่ย
อืม
แล้วมีคุณยายคนหนึ่งเนี่ยที่เขาไม่ยอมขายสักทีเนี่ย
อืม อืม อืม
วันนี้เขาทำได้แล้ว
เขามานั่งอยู่บนโต๊ะเจรจาแล้วนะ
ถูกต้อง
ปากกาเนี่ยอยู่ในมือขวา
เลย
ซึ่งกำลังจะจรดบนกระดาษ
และซีนนี้เป็นซีนใหญ่อีกซีนหนึ่งที่ทำให้รู้เลยว่าผลประโยชน์เงินทองมันทำได้ทุกอย่าง
อือฮึ
คนเรามันทำได้ทุกอย่างจริงๆ แม้กระทั่งแบบคนที่อยู่เหนือคนอื่นต้องยอมก้มหัวให้กับ ป้าตัวเล็กๆคนนึง
อือฮึ
อ่า ก็คือนะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบ เราเห็นได้เลยอะว่ามันแบบว่ามัน พอคนเราอะอยากได้ผลประโยชน์จากใครสักคนหนึ่งอะ การกระทำวิธีการแสดงออกมันจะ แต่พอได้ดั่งใจปุ๊บ
เป็นยังไง
อีกคนหนึ่งเลย
อื
ยังไงเรื่องราวมันเปลี่ยนปุ๊บจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ม
แต่สุดท้ายแล้วคุณป้าเขาก็ ไม่เซ็นนะคะ
อืม
แล้วก็เดินออกไปจากห้องนั้นเลย ซีนนี้ก็แบบสุดๆ อ่า ต่อไป <laughs> พอมันแบบมันรู้ว่าอี พี ที่หกจะมีอะไรอ่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนอีกนิดนึงครับ
เออ อ่ะ ย้อน
จะมีช็อตน้ำตาแห่งความ
ความปลดล็อกอะอะ
ช็อตน้ำ อ่า ช็อตน้ำตาปลดล็อกทั้งซุนจาเองที่ได้กลับมาดินแดนเกาหลีอีกครั้ง
อืม
โซโลมอนที่ได้ปลดล็อก
เออ ช่างช่างแม่งแล้วอะคือมัน
เรื่อง อ่าอ่า
มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ความรู้สึกของโซโลมอนคือแบบ กูเข้าใจละ แล้วมันก็ช่างแม่งแล้วจริงๆ คือมัน เอออะ มัน เคย เคย เคยรู้สึกว่า เออ คือ คือ อธิบายความรู้สึกนี้ไม่ถูก แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เหมือนเราเจอเรื่องอะไรหนักๆสักเรื่องนึงที่แม่งแบบ มันไม่มีทางออกมานานแสนนาน
อือฮึ
หรือมัน มัน มันปิดดีลไม่ได้สักที เรื่องนี้เราต้องการเจรจาให้มันจบลงอย่างสวยงามสุดๆแล้วจริงๆอะไรเงี้ย
แต่มันไม่ได้
แต่มันไม่ได้แล้วสุดท้ายแม่งก็คือ ไม่รู้ปลายทางคำตอบมันคืออะไรอะ
อืม
แต่นี่คือความรู้สึกว่า ช่างแม่ง คือแบบ คือมันเป็นความแบบ เออ ช่างแม่ง
ใน อี พี ต่อมานี้ครับเหตุการณ์ก็จะเล่าเรื่อง ที่ซุนจาเดินทางมาถึงญี่ปุ่นแหละแต่เขาก็
อืม
เรียกได้ว่ามาอยู่ในในเรียกได้ว่าสลัมได้ไหม
ก็ไม่ได้อะมันเป็นบ้านเขาเออมันคืออะชุมชนคนญี่ปุ่นในสมัยนั้นละกันเออ
ก็ไม่เชิงอ่าแต่ก็เป็นเป็น ชุมชนอ่าชุม ชุมชนแออัดสักนิดนึงแล้ว
ชุมชนคนญี่ปุ่นในสมัยนั้น
อ่า
เอางั้นละกัน
แล้วเขาก็เริ่มที่จะ
ทำมาหากิน คือเขาก็ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรเนาะเพราะเขาเป็นชาวเกาหลี
อือฮึ
แต่ก้ำแต่เกิด พอเขาย้ายฝั่งเมืองมาเนี่ย
อืม
จากญี่ปุ่น เอ้ย จากเกาหลีมาญี่ปุ่นเนี่ย
จากเกาหลีมาญี่ปุ่น
เออ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร แต่เขาก็นึก เอ๊ะ ทำอะไรดี ทำอะไรดี ติ๊กตอก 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 ทำกิมจิขายมันซะเลย
อืมอันนั้นมันตอนสุดท้าย
จริงไหม
ไอ้กิมจิตอนสุดท้ายเลย
อุ๊ย แต่เล่าอันนี้ดีกว่า อันนี้คือ อันนี้คือการ อันนี้คือความคิดเห็นล้วน
อืม
ล้วนล้วนเลย จังหวะนี้คือต้องพูดเลย
ครับว่า
รักแท้หรือแค่การเมือง ว้าย
ทำไมถึงถึงมีคำพูดนี้ขึ้นมา
พี่โอ๊ตรู้ไหมว่าอีซักคือนักบวช
อันนี้เราก็เพิ่งทราบเมื่อตอนที่เขาลงเรือมาที่หมู่เกาะของหมู่บ้านซุนจาแล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นนักบวช
อ่ะ เออ นั่นแหละ ถูก เขาเนี่ยเป็นนักบวช แต่เขาเป็นคนเกาหลีที่อยู่ในญี่ปุ่น
อือฮึ
ซึ่งเขาก็เห็นแล้วว่าซุนจาเนี่ยประสบปัญหาอยู่
อือฮึ
และเขาเนี่ยก็ได้แต่งงานกับซุนจาตามที่ทุกคนทราบ
อือฮึ
รวมถึง
เขาเป็นนักปฏิวัติ
เขาเออ เขาเป็นนักปฏิวัติด้วย
อืม
ก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขารักซุนจาจริงๆ หรือซุนจานั้นถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อปกปิดหน้า เขาเรียกอะไร ปกปิดหน้าที่บางอย่าง เพื่อให้สิ่งที่เขาจะทำนั้นมันดู smooth ที่สุด
อื
มันดูที่แบบว่า
ม
ไม่ไม่เออ
ให้ดูเป็นเป็นเป็น
ไม่ดูน่าสงสัยอ่ะ
เป็นคนอ่าเป็นคนปกติอ่า
ใช่ ให้ดูเป็นคนปกติที่สุดเออ
มีครอบครัวมีลูกเป็นนักบวชเผยแพร่ศาสนา
แล้ว แล้วยิ่งเป็นนักบวชด้วยอ่ะเขาไม่ยุ่ง ในสมัยนั้นน่ะ
สามารถ
คือเขาไม่ยุ่งเลย
อ่าสามารถเจอผู้คนได้เยอะ
เออ
อ่า
แต่สุดท้ายค่ะ
โดนจับ
ก็โดนจับ
เพราะว่าเขาก็มีส่วนไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความไม่สงบการประท้วงในเมืองนั่นเองครับ
แต่อัน
แล้วก็มี list รายชื่อออกมาว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในแกนนำที่จัดตั้งม็อบขึ้นมาประท้วง แต่ซึ่งในเหตุการณ์นี้มันก็
มันก็ยังไงล่ะ
ทำให้ซุนจาตาสว่างเหมือนกันได้รู้ความจริงด้วย ซึ่งซุนจาเนี่ยไม่เคยรู้นะว่าว่าอีซักเนี่ยเป็นนักปฏิวัติ เขาเชื่อเขาเชื่อว่าอีซักเนี่ยคือนักบวช
อืมมาตลอด
เผยแพร่ศาสนา
มาตลอดเป็นสามีของดิฉัน
เขาก็เป็นอืม
แล้วก็เป็นพ่อของลูก เราลืมไปเลยนะว่าลูกของลูกของอีซักคือใครอ่ะ ลืมไปเลย เพราะเราเข้าใจว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของอีซัก
แล้วแล้วแล้วเหมือนพอซุนจาได้รู้เนี่ยเขาก็ไปสืบสืบแล้วก็ทราบความจริงว่าเป็นเช่นนั้นแล
จริง แล้วคือรู้สึกว่าเอ้ย ตลอดระยะเวลา ฉันถูกผู้ชายคนหนึ่งหลอกมาโดยตลอด
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าในมุมมองซุนจาซุนจาก็ก็เข้มแข็งนะไม่ได้มองว่าอีกซักจะมามาหลอกอะไรขนาดนั้นเหมือนเป็นการ
ทำให้รู้สึก คือเขาก็เจ็บมาส่วนหนึ่งแล้วว่า
เขาอ่าเขามองว่าเป็นการทดแทนซึ่งกันและกันละกัน
ทดแทนอะไรอะ
เขาสามารถช่วยกู้หน้าของซุนจาขึ้นมา
อ่า อันนั้นน่ะอันนั้นเข้าใจในมุมของในมุมของการที่เขาเข้ามารับผิดชอบซุนจาแต่ว่ามีนอะมินว่ามีนอะเข้าใจในมุมของผู้หญิงว่าตลอดระยะเวลาที่คุณก็ไม่ได้พูดความจริงกับเราทั้งหมดอะ
อืม อืมต่างคนต่าง
เออมันลูกโตแล้วว่ามันหกเจ็ดขวบแล้วว่า
อืม
แต่ว่าฉันมารู้ทีหลังว่าเธอเป็นนักปฏิวัติอะ
อืม
มันช็อกอยู่นะแล้วโดนจับ แล้วแล้วยังคือเป็นงงคือ
อืม
โดนจับลูกวิ่งไล่ตามตะโกนเรียกพ่อพ่อพ่อคือไอ้เหี้ยเรากูต้องช่วยใครก่อนลูกก่อนหรือผัวอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบถ้าเป็นเราเราก็รับมือไม่ถูกแล้วก็งงอยู่จริง
จบ ซี อี พี ซีซั่นแรกเนี่ยก็มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ๆให้มันจบ
แต่จุดจบของ
ให้มันจบมาเลย
แต่จุดจบของซีซั่นแรกนั่นก็คือเหตุการณ์ที่อีซักได้ถูกจับ
<laughs> เอออีซักถูกจับแล้วนางเอกจะต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวของแท้แล้วตอนเนี้ยของแท้แล้วคือ
อืม เขาจะเอาชีวิตคือเขาจะเอาชีวิตรอดแบบไหนพี่อ่าพี่เขยที่เป็นแฟนของคุณป้าอันนั้นก็
ก็ไม่ชอบยีน่า
ถูกเกณฑ์ไปอ่าถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารอีก
อืม
ไม่รู้ว่าจะกลับมาจะครบสามสิบสองหรือเปล่าก็ต้องอยู่กันเป็นพี่น้องพี่พี่
แล้วบ้านเนี้ยมีแต่ผู้หญิง
คือตอนนี้นะครับพี่สะใภ้กับน้องสะใภ้เนี่ยก็ต้องอยู่ด้วยกันซึ่งในตอนเหตุการณ์ในณตอน
ค่ะ อ้าว
อี พี เนี่ยครับทั้งสองคนเนี่ยก็ยังดูแบบยังไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่อ่ะยังไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่แบบว่ายังมีบางมุมที่คิดไม่เหมือนกันบางมุมที่มีความขัดแย้งกันบ้างอะไรอย่างนี้
เข้ากันไม่ได้อ่ะเออไม่ อืม แล้วเธอจะทำอะไรเธอมาอยู่บ้านฉันเนี่ยลูกน้องชายฉัน
อืม
เธอมาเนี่ยน้องชายฉันก็ถูกจับอะไรยังไงเออมันยังไงล่ะเรื่องราว
ซึ่งฉันก็เป็นผู้ดีเก่าด้วย ฉันเป็นผู้ดีเก่าเธอ
อีขี้คอก
นี่ขี้คอกเลย
หืม
อืมอย่างเงี้ยแหละ
ก็ใช่สิน้องคุณมันตาต่ำ
อืม
มาเอาฉันเอง
อืม
จะให้ทำไงล่ะ
แต่นั่นก็เป็น
วิอินอะไร
เหตุการณ์ที่
อินอะไรนักหนาเนี่ย
อืมอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่ที่ทำให้ซุนจาเนี่ยต้องพิสูจน์อะไรอีกหลายอย่าง
ค่ะ พิสูจน์ความเป็นแม่พิสูจน์การเอาตัวรอดพิสูจน์การเอาตัวรอดของชาวเกาหลีที่เป็นคนอพยพจากแผ่นดินเกาหลีมาญี่ปุ่น
อือฮึ แต่เขามีคนช่วยตลอดเวลาเลยนะ
ชอบเข้ามาสารแหน่ช่วยเหลือจะช่วยช่วยให้สุดเลยคือไปเห็นคนรักลำบากขนาดนั้นนะ
อืม อืม
ไปยืนขายกิมจิอ่ะ
อืม
อยู่ท่ามกลางคนญี่ปุ่นนะแล้วคนญี่ปุ่นเขาไม่ได้กินกิมจิอะเธอ
อืม ในซีซั่นสอง ต่อจากนี้อ่ะ
คุณคะตอนนี้จบ อี พี จบซีซั่นหนึ่งแล้วนะไปตามดูกันด้วย
อืม อืม
อืม
แต่ในซีในในเราลองพูดในซีซั่นสองเนี่ย
อ่ะ
เหตุการณ์มันจะ
โอ้โห โอ้โห
แต่คือต้องบอกว่าถ้าถ้าถ้าซีซั่นแรกถ้าใครดูแล้วอินนะ
โอ้โห เออจริงๆ
คืออินเลย
คุณไม่ได้อยู่ดีๆปุ๊บเราจะทำเลยนะเปล่านะดิฉันดูกับพี่โอ๊ตอะ สี่ปีนะกว่าจะต้องออกมาพูดแบบเนี้ยเพราะมันอินมากมันอินมากจริงๆและในประเด็นทั้งหนังในหนังอะมันมีหลายๆแง่มุมที่ทำให้เราได้คิดตามแล้วก็แบบเราได้เราได้
อื ม
explore ตัวตัวนักแสดงจริงๆว่าเขาจะพาเราไปที่ไหนอะไรยังไงคุณสามารถสวมบทเป็นตัวละครนั้นได้เลยอย่างดิฉันดิฉันยืนยืนหยัดอยู่ข้างซุนจาอย่างแน่นอนเพราะว่าดิฉันคือ ดิฉันคือซุนจา
แต่ผมชอบโซโลมอนนะ
ก็เรื่องของพี่
ทำไมถึง
คือ
อ่ะจุดที่ทำให้เราชอบซุนจาเนี่ยคือ
มัน relate บางอย่าง เออมันมันมีความแบบว่า
คำว่า relate บางอย่างเนี่ยไอ้บางอย่างนั้นคือ
ซุนจาขี้เมาปะ
แตกครับมั้งแก้วกูเนี่ย
เอาหน่อยอ่ะ
อ่ะซุนจาทำไมถึงทำไมเราถึงชอบซุนจาในในในมุมไหนบ้าง
จริงๆอะหนูว่าจริงๆอะเรามีอันเนี้ย
อืม
อยู่ในทุก อี พี กำลังดีเลยอะ
ขึ้นตรงนี้ข้างล่างเนี่ยสนับสนุนโดย
เออเออ สนับสนุนโดย
จริงๆเราก็นี่ของเกาหลีนะ
ว้าย ขวดเขียวๆคุณขา
อืม
รสชาติดีเลยป๊อกป๊อกป๊อกงี้เลย
อ่ะมันเป็นยังไง
อ่ะที่ฉันรู้สึกได้ถึงซุนจาซุนจาเป็นเด็กที่ เป็นเด็กที่ถ้าถ้าเราดูตั้งแต่ตอนแรกเราจะเห็นรอยยิ้มความสดใสร่าเริงความแบบเป็นเป็นเด็กแบบ
เอาง่ายๆว่า
เออเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความสดใสร่าเริงอะเออมัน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 สัมผัสได้ว่า
เรา เราได้เรียนรู้กับตัวละครอ่ะเราเราเราเรียนรู้ตัวละครนี้ขึ้นมา
ใกล้เคียง กับเราซุนจาเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักคนหนึ่งเด็กผู้หญิงน่ารักสดใส ที่แบบ โลกสดใสอะเออแล้วพอมันมีเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งพอมันแบบ พอมันเป็นพอโตมาอีกนิดนึงอะพอมันมีเรื่องที่จะต้องให้เขาได้ตัดสินใจอะเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัดสินใจได้เด็ดขาดมากๆคือมัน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 ถูก
อืม
turn over เลยทันที
อืม
แล้วเราก็เรารู้สึกว่าเออพอ พอมามองที่ตัวเราอะ ในวันที่เรายิ้มเราสดใส
อืม
เรามีความสุขแต่พอมันมาถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เราจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันก็มันอาจจะ
อืม
มันอาจจะไม่ถูกใจอะแต่มันถูกต้อง เราก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ
อ่าอ่าอย่างพี่บ้าง
เอออ่ะอ่ะทำไมถึงเลือกโซโลมอนทำไม
อ่ะ คือโซโลมอนอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกันนะผมก็มองว่า บาง บางบางบางมุมมองของเขาครับก็อาจจะเหมือนเรา
ค่ะ
อาจจะมองว่าจริงๆแล้วเขาเหมือนเป็นคนที่ ที่มีความมั่นใจในตัวเองแต่เขาอาจจะเอาความมั่นใจนั้นเนี่ย
ค่ะ
มาเป็น โล่ป้องกันอะไรบางอย่างของเขาหรือเปล่า
แต่เขาทะเยอทะยานมาตั้งแต่แรกเลยนะพี่โอ๊ต
แต่สุดท้ายความทะเยอทะยานมันแค่ เป็นเกราะที่เขาอยากให้เขาอยากให้ทุกคนมองว่าเขาเข้มแข็ง
เขาแบบเขาเปิดตัวมาได้แบบ คือ ตั้งแต่ครั้งแรกที่มินดูซีรีส์เรื่องเนี้ยมินคือแต่เราไม่ได้ดูพร้อมกัน
อือฮึ
อย่างที่บอกเราไม่ได้ดูพร้อมกันแต่มินจำได้เลยว่าพอเปิดตัวมาปุ๊บมินรู้เลยว่าตัวละครตัวนี้คือแบบ ทะเยอทะยานขั้นสุดแล้วแบบ
คือในหนังอ่ะถ้า
คือประหลอดแตกไปเลยอะ
ถ้าเราเจออะไรที่มันพีคตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
อืม
มันจะไม่คงเส้นคงวา
เอาเหรอ
มันจะ
เออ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 จริง
มันมันจะต้องมีจุดอะไรหักเหเพื่อให้เขาเมื่อเขาสูงสุดเขาต้องต่ำสุดได้
เห็นหน่อยหน้าว่าเออก็ไม่ใช่คนแบบนั้น
อ่า ซึ่งไอ้คำว่าต่ำสุด้เนี่ยคือเป็นเป็นการในในมุมของการทำงานที่
อะไรอย่างงี
เป็นความตั้งใจที่เขาทำไม่ได้แต่ ไอการทำไม่ได้ครับนั่นก็คือโซโลมอนเนี่ยจุดเปลี่ยนของเขาก็คือเป็นเป็นในหน้าเนาะเป็นในหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขาย
อ่า อสังหาซื้อขาย
อ่าเขาได้โปรเจกต์หนึ่งมาแล้วเขามั่นใจว่าเขาทำได้ด้วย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 ความทะเยอทะยานของเขาความมั่นใจของเขาเขาทำได้
ความมั่นใจเขาอะ
และสิ่งที่ อ่าเขาเรียกว่าไงนะผลประโยชน์ตอบแทนเขาก็เรียกมันได้ค่อนข้างสูงมาก
สุดๆเขาเป็นคนเก่งนะเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขามาทำโปรเจกต์นี้โปรเจกต์แรก
อือฮึ
แล้วแล้วเขามา เขาใดๆเลยเขาเคยทำมาก่อนหน้านี้เขาเคยมีผลงานมาก่อนหน้านี้ซึ่งเขาเป็น เขาก็เป็นชนชั้นที่สองของ
อือฮึ
เขาเรียกอะไรอะในสังคมอเมริกันเขาเป็นเอเชียคนเอเชียก็คือคนชนชั้นที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ยังไงก็ถูกเหยียดอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เขาแบบ
อืม
ทะยานแบบ
อืมอืม
จรวดแนวตั้งอะเอาง่ายๆคือถ้าสมมติเป็น เป็น SpaceX อะตอนตอนเนี้ยก็คือเป็น SpaceX จริงๆอะคือ กูพุ่งสุด สู่ดาวอังคารไปเลยอะ
อืม
อะไรอย่างนั้นแต่สุดท้ายเขาก็ เขาก็ landing ตัวละครของเขาได้สวยงาม
อืมแล้วฉากที่ผมผมคิดว่า โซโลมอนเนี่ยเขาเรียกว่าไงดี โซโลมอนได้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 ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นเนี่ย นั่นก็คือฉากที่เมื่อกี้ที่ได้ได้คุยไปก็คือเป็นการอยากจะให้คุณป้าเจ้าของที่เนี่ยเซ็นสัญญายอมซื้อขายกัน แต่ก็มีเหตุการณ์ที่คุณป้าได้เล่าออกมาแล้วทำให้โซโลมอนได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ของเขาเลยก็คือไม่ต้องเซ็นก็ได้คุณป้าถ้ามันเป็นการขัดต่อจิตวิญญาณของตัวเขาเอง
อืม
แล้วการปลดปล่อยของโซโลมอนเนี่ยก็คือในฉากหลังจากนั้นนะครับ ก็คือมาปลดปล่อยโดยที่เขาไม่ต้องแบกรับภาระแบกรับความคาดหวังอะไรพวกนี้แล้ว เขาแค่รู้สึกว่าเขาเป็นตัวของเขาเองมันดีที่สุดแล้ว
สั้นๆช่างแม่ง
และนี่ก็คือซีซั่นแรกของ Pachinko นะครับสำหรับใครที่ติดตามเราหรือดูแล้วมีมุมมองต่างๆก็
เออ
ลองคอมเมนต์กันเข้ามา
จริง เพราะว่าเราเชื่อเลยว่าไม่ใช่แค่เราที่ดูอยู่นะตอนนี้เราว่ามีคนอีกหลายๆคนที่กำลังดูอยู่ และเราก็เชื่อว่ามันมีมุมอื่นที่ทำให้คนดูซีรีส์อ่ะ
อือฮึ
ได้คิดตามอ่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงยุคช่วงสมัยความคิดของคนนี้เป็นแบบนี้เออเธออาจจะเขาอาจจะมาเถียงเราก็ได้ว่าจริงๆแล้วอีซักรักซุนจาจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม จริงๆมันก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ background ของแต่ละคนที่ดูตัวละครนั้นๆด้วยว่าว่า
อืม
เราชอบมุมไหนแล้วเราให้ให้ให้ความรู้สึกกับตัวละครใดมากกว่า
อย่างไรเออเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามนะคะว่าดิฉันจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าต่อนะคะแต่เบื้องต้นตอนนี้ดิฉันขออนุญาตชนแก้ว
บาย
บายค่ะ
พาฉันฝัน อยากเล่าถึงเรื่องที่ตอนจบสวย ตอนที่รักเจอกันแล้วไม่สับ
แล้วก็ปิดเทปเลยนะ ฉันบอกเลยว่าพระเอกมันก็เป็นคนมักง่ายแค่นั้นแหละถ้าเลือกที่จะไม่รับผิดชอบก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าลูกในท้องจะไม่ใช่ลูกของของของคุณอีกต่อไปจำเอาไว้ว่าฉันกลืนลูกคุณไปหมดแล้วถ้าคุณขอเลขบัญชีฉันคุณได้ใจฉันไปแต่ถ้าคุณอยากได้เรือนร่างฉันก็โอนมาสิคะหนูว่านางเอกมันต้องคิดยังไงบ้างแหละแต่สมัยนั้นมันไม่มีโอนไงมันไม่มีแบบมันไม่มีสอะไรนะสลิปไงเฮ้ยแก้วเดียวเอง
삶은 번듯하게 견디는 나이고
ต่อให้เธอมีชีวิตที่ราบรื่น
네 마음은 언제까 지나 나 를
เธอก็จะวนกลับมาคิดถึงฉัน
ใครจะคิดถึงเฮี้ยแต่ขนาดนั้นใครจะคิดถึงหกปีแล้วยังไม่ลืมเข้าเรื่องตัวเองวะเนี่ย
อย่าไปเลย
เออไม่ไปก็ได้
ได้ไหม
ได้ค่ะหนูไม่ไปพี่โอนให้หนูเลยได้ไหม
ทุกอมทองเลือดเนื้อของฉันเชื้อไขของฉันอยู่
ฉันกลืนมันลงคอไปหมดแล้ว
이 안은 내 방이다.
ลูกของคุณที่อยู่ในท้องฉัน
너도 눈앞이 못
โดนน้ำย่อยย่อยสลายไปหมดแล้วนี่ได้หรอก
난 빌어도
เนี่ยแหละความในใจของนางเอก
동이랑.